เปิดอัลฟาแพ็คกันดีกว่าไม่ได้เปิดนานแปดอันเลยหอยเกลืออย่าเกลือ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 เออสีขาวไอสีม่วงอันแรกอันแรกสีขาวสามเป๋วไม่ซ้ำไอสีม่วงสีม่วง ถือบัคนากา้กการออกเทนี้โอ้สีขาวขาวโคตรเยอะเลยหมดแล้วด้วย,ววยะยหมดแล้ว,ว,เ,ลวเปิดแปด โอมาเก็บมากโอมาเก็บมากเออสวยสม่ได้แล้วไม่ได้ละสวยสวยสวยมีห้องบาร์นะมีห้องบาร์นะมาซีกยิงศพดิปุ่มยี่ห้องนึงปุ่มยู่ในห้องนึงห้องเนี้ห้องเนี้ห้องเนี้นั่ไแหละฮะฮูสโคมันปลามาพอดียิงเลยดินั่นนี่ไม่ไม่ไม่ยิงให้ฉันช้อนเล มันนอนอยู่มันนอนอยู่ไปหลังมามั้งพอพอแล้หลังแม่ใจเฮ้ยสวยอะไรปะเนี่ยจูนกูไปเย่ะเฮ้ยมีคนโหนสลิงไม่บอกเลียเลียเลียนเลียบเลียยเปลี่ยโอ้โหเยอะ ไปเลนะครับผมคุณไปเลยนะไปไหนเอาออกเห็นไหมไปเดี๋ยวมา้ลยมาเลยขยับอยู่บนเนี่ย เฮ้ยมันชื่ออะไรวะกิบล็อกกินล็อกกินล็อกกินล็อกอยู่นี่ห้อยอยู่เหรออข้างไนน่ไปโอ้ยลำคานโดนว่ะตายโปก๊บโอ้โหโอ้ไอ้หอยโอ้หลังแม่ตายหาแล้วกูไม่หมาไปดีเลยบายกลอดกลัวแล้ว แม่งยิงโดนหลังของเอ็ดเว้ยแต่เลือดมันไม่มันไม่ออกในหน้าจอเลยเหรอว่าจะเลทแค่มมายิงทีเอยิงเอ็ดนี่เปิดเลยครับเป,รเปิดแปดวิสวยแล้วเบิดขอดังคจังการแล้วมึงกดมึงตีนี้มากเลย พี่ระเบิดด้วหนึ่งเดือดเหลือหลอดครึ่งเบนแกต้องนำพี่แล้วแหละตรงเนี้ยเอาเวนไม่ทันฮะกูยิงกูยิงกูยิงคม่เืออะมานี่มั้ยรับทำอิ i ิ e กกิน ครบครบคำห้าร้อยพอไม่โดนแบนการอนตะกรเราถ่ัีกสกินทีมวิวเวอร์ครับแล้วสกินดีลท <volleyball. army. S 1> ี่แม่งมีก็คือสเลกแคทร์แอดเธอร์ไมซ์ท oh. วิตแกรดไอคกมครับนี่ยอคิวไบเคอมพิวเตอร์่านะโซเฟียห้าร้อยบาทกมึงแน่จะแฮกแล้วล่ะช็อตไปช็อตไปชไปช็อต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 ไปไปไป เวชันไปเมชันไปพี <vai S 3> <hã> ่อย oh <boy. S 3> ู่นี่ล่าล่อมัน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 ล่อสวยกับปกติก็ได้